สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วนะคะเนาะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ พ้อกันก็มากินกาแฟเด้อค่ะเด้อ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่จ้า เพื่อนๆ ก็สบายดีกันเมิดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ อ่ะ เพื่อมีความสุขกับมื้อใหม่วันใหม่ค่ะ มาค่ะ กินกาแฟค่ะ ดื่มกาแฟ กาแฟหอมๆ เนาะค่ะเนาะ มาค่ะ ว้าย ชื่นใจค่ะ ตามด้วย เดี๋ยวตามด้วยพี่ยาคูค่ะวันนี้ แฟนเอ้ยก็อ่านหนังสือพิมพ์กินข้าวเช้ากันอยู่นะคะ เบิ่งผมก็เป็นสองสีแล้วค่ะเนี่ย ข้างนอกมื้อนี้เป็นอากาศมืดๆ ค่ะ ประมาณ 14 ฮอด 17 องศาเพิ่นบอก เมื่อวานนี้ 24 องศา อุ้ย อากาศดีขนาดเลย แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นอากาศลดลงหน่อยหนึ่ง แล้วก็มื้ออื่นก็จั่งน่ะเป็นนั้น อากาศค่อยดีขึ้นเพิ่นบอก มากินนำกัน บ่ได้โฆษณาเด้อค่ะเด้อ ชอบกินเนาะค่ะเนาะ สบายท้องดี ลำไส้ มีแฮง มีแฮงค่ะ ตามด้วยกาแฟค่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ อีกหนึ่งถ้วย มา ให้เพื่อนๆ มีความสุขทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ เข้ามาจิบกาแฟนำกัน ก็ขอบคุณหลายๆ นะจ๊ะเด้อ ก็ดูแลสุขภาพร่างกายค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ